อยากให้ป้าพึ่งกินชูชิ ครับ รับรองว่าอร่อย อร่อยแน่เหรอ อย่าหลอกเขานะ ถ้าเขาอร่อยแล้วเขาอยากกินอีก จะซื้อให้เขากินเปล่าเล่า นี่ใช่ไหมอะที่เขาเรียกว่าชูชิ เนี่ย นี่เป็นรางวัลของป้าพึ่งนะ ที่ทำดอกมะลิดูมากินกันเลยจ้า ชูชิ กินเลยนะ แกะก่อนนะ เสียเวลา มากินกันเลยนะ อร่อยจริงๆด้วย อย่าลืมซื้อให้เขากินนะ